คืนนี้ใครมาเที่ยวกับผัวชาวบ้านส่งเสียงดังๆหน่อยเว้ย
โอ้โห เสียงดังเลย
ร้ายกาจนักนะ
เธอมากับผัวเธอตัวกับไอ้ายมาโสดผัวจะหูมันคงสิโกรธจะโทษว่าไอ้ายเป็นคนบอดี คอยเธอมาหา you wanna fuck with me เจ้าเป็นตัวก็จอยเลยผู้สาวอันนี้จะแม่นตาสา อย่าทำอย่างนั้นเลยเข้ามาเห็นนะว่าสุดท้ายก็พร้อมเบอร์ไอ้ก็จะโกจะเข้ามาเจอฉันก็จะโดนเพราะงั้นจึงแต่ปวดจะรีบร้อนใจไม่ใช่ว่าปีละคนจะไม่ต้องรีบร้อนไปโอเคก็เปิดมาได้ก็เข้ามาเจอกับฉันที่งานที่ปาร์ตี้ไอ้ว่ามันคงสิดีกว่านี้ต้องไปของน้องบอกมีเข้ามากับไอ้ก็พร้อมไปสิเป็นสิ่งงานปฏิสิเป็นจังใดก็พร้อมตายพร้อมตายโอ้เบบี้ฉันนะพร้อมตายว่าไงโอ้เบบี้ฉันนะว่าไงว่าไปจะแค่ก็ขอติดใจเน็กชาไปคอยมาเจอกันเน็กชาผู้สาวสกลนครเฮ้เฮ็ดอายหัวใจฉันหลอทำหากไอมีแต่กอดอีกหนอกสิมองเธอมากับผัวเธอตัวกับอายว่าโสดผัวจะหูมันคงสิโกรธจะโทษว่าอายเป็นคนบ่ดี คอยเธอมาหา you wanna fuck with me จังเป็นตัวกันจออีหลีผู้สาวอันนี้จังแม่นตา
เชื่อม บลูทูธสิบเมตร สิบยี่สิบเมตรนะตอนนี้สิบประมาณสิบเมตร ระยะบลูทูธรับได้
อ่ะโอยได้นางสมงามแต่ว่าหัวน้องมาไอ้ก็คงบอกลาไปกอดไปหอมไปดอมดมไปญาติไปดมบอกติโอ้ยใจหายใจหายใจหายจะมาวนใจอายผู้สาวผู้ใดจะแม่นตาสั่งผัวบ่มาบ่คิดว่าเจ้าบ่ทัน
ไกลอะ เพาะครับหนังเพาะ ดอกหกจุดห้านิ้ว สนใจโทรศูนย์ศูนย์หกสองสี่หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งเก้าสอง หรือเข้าไปดูที่ช่องเฟซ
มีผัวแล้วลอยแต่สาว
ยูทูบ ต้นออนซาวได้
มาตัวให้อายหลงเสือในคนของงาน
นะครับ เฟซบุ๊กต้นต้นธีรยุทธ์
อันนึกว่าเจ้าบ่ทัน
สนใจทักมานะครับตัวละสองพัน
มีภัยในคืนแสงจันทร์สวัยต่ออายเพลอใจไปนอน
หนึ่งร้อยรวมส่ง
เธอมากับผัวเธอตัวกับอายว่าโสดผัวจะหูมันคงสิโกรธจะโทษว่าอายเป็นคนบ่ดี ให้เธอมาหา you wanna fuck with me จังเป็นตัวกันจออีหลีผู้สาวอันนี้จังแม่นตาสางเธอมากับผัวเธอตัวกับอายผู้โสดผัวจะหู โกรธจะโทษว่าอายเป็นคนบ่ดี